คักเลย มาครับพี่น้อง ชิมเด้อ พี่น้องป้องปายครับ นี่ เนื้อหมูหรือว่าเนี่ย เออสีอันนั้นเด้อ คั่วคั่วนี่สิปรุงมันเป็นลาบเด้อพี่น้องเนี่ย ลาบหมู หม้อเก่าเตาฮ้าง <coughs> เก่าจริงๆครับ นี่ สุกแล้วก็สิไปปรุงใส่พริกคั่วข้าวคั่ว โอเคครับผม สวัสดีครับผมเป็นพี่น้องป้องปาย ลาบหมูมื้อนี้ ลงมือเลยครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา คั่วแล้วล่ะ คั่วแล้วเรียบร้อยครับ ลุย <coughs> ไหม
มันก็ได้เว้ย เจียงก็ดังอย่างนี้
ผักหอมครับ นาว อันนี้ลาบหมูนี่ ลาบหมูในแบบฉบับ ของเจ้าของได้นี่พี่น้องเอ้ย ถ้าใครอยากได้รสชาติแบบผมก็เฮ็ดตามผมนี่แหละ เป็นรู้แน่เลย ข้าวคั่ว ผงชูรส ผงชูรสหรือว่าแป้งนัว แต่เรา คนเพื่อนบ้านต่างประเทศก็จะเอาเงินแป้งนัวได้ น้ำปลา เราจะใส่น้ำแป้งอยู่บ่ฮะ โอเคโอเค ไปตะกินบ่พี่น้อง ดูสีสันสิ ไปตะกินอยู่บ่ คักไปเด้อนี่ มาครับพี่น้อง ชิมเด้อ มาครับผม